จุกของไอ้หัว หัวกระป๋องแก๊สนะครับ ที่มันแถมมาให้ ที่มันจะมีหลายๆอัน ตัด จะจะตัดอันเท่านี้ ความหนามันจะพอดีเลย เดี๋ยวลองให้ดู แกวางในปากกา เขียนแผ่นซีดีธรรมดานะครับ มันจะได้ขนาดพอดี ไอ้ขนาดกำลังสวยครับ แล้วก็อันนี้เป็น จุกของซิลิโคน อันละมิลนะ เพิ่มขนาด อันละมิล จะเพิ่มอีกมิลก็ใส่ไปอย่างนี้ มันก็จะหนา มันก็จะหนา อีกมิลก็ใส่ไปอีกอันนึง จะเอากี่มิลก็ตัดไว้ครับ อันนี้ไว้ทำหน้ากาก ระยะห่างจะเป๊ะเลย เนี่ยครับ กี่จะเอากี่มิลก็ตัดไว้ อันละมิล นี่